สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ตัดกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งของเรานะคะ ที่อยู่หน้าร้านนะคะเพื่อน กวางตุ้งดอกนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆกำลังน่ากินเลยนะคะ อันนี้ต้นเดียวนะคะเพื่อน ต้นเดียว ต้นเขาโตมากเลยนะคะ ตอนแรกอะเราว่าจะถอนนะคะเพื่อนทีนี้ เราดูแล้วนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นแขนงนะคะเพื่อน แขนงที่ เนี่ย เป็นแขนงที่เขาออกมาเต็มเลยนะคะเพื่อน ถ้าเกิดว่าเราถอนไปอะเราก็คงจะได้กินแค่รอบเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัด เราก็จะตัดเขา แล้วก็เหลือเขาไว้นะคะ ต้นเขาให้เขางอกให้เรากินใหม่นะคะเพื่อน เขาอยู่กับมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงของเรา วันนี้จะมาตัดก็เลย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะ อ่อนๆเลยนะคะเพื่อน นี่เราตัดตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะเพื่อน นี่ เห็นไหมคะ ใหญ่ๆอ่อนๆเลยนะคะเพื่อนกวางตุ้งดอกของเรา นี่แล้วก็มีข้างในอีกต้นหนึ่งนะคะ เราจะ ตัดข้างในไปด้วยนะคะเพื่อน นี่เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ อุ้ยกรอบมากเลยนะคะเพื่อน กรอบมาอุ้ยกรอบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งเก่าของเรานะคะเพื่อน แล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ เรียบร้อยละ อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงของเรา อยู่ด้วยกัน2ต้นนะคะเพื่อน แล้วอันนี้ก็ เป็นมะเขือราชบุรีนะคะ ตอนนี้ออกลูก เอ้ย ออกดอกแล้วนะคะเพื่อน นี่ติดดอกแล้วนะคะ มะเขือราชบุรี อันนี้ ลืมอีกแล้วนะคะเพื่อน มะเขือพวงหรือมะเขือยาวเนี่ยค่ะ ลืมละ อันนี้ก็เป็นมะเขือราชบุรีนะคะ อันนี้เป็นมะเขือยาวนะคะเพื่อน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เราลิใบออกหมดเลยนะคะ คือใบเขาเหี่ยว เหมือนว่าเขามีแมลงกินรากเขาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เราก็เลยตัด ใบเขาทิ้งเลยนะคะเพื่อน นี่ก็เป็น สะระแหน่นะคะ กับขึ้นช่ายก็อยู่รวมๆกันนะคะเพื่อน และที่งอกออกมานี่ก็เป็น ผักคะน้านะคะ ผักคะน้าที่เราเอามาโรยไว้นะคะเพื่อน มีพื้นที่ว่างเราก็โรยนะคะ นี่ เห็นไหมคะนี่ อันนี้เป็นผักคะน้าทั้งนั้นเลยนะคะ เราโรยไว้ นี่ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ที่เราโรยไว้นะคะเพื่อน นี่นะคะ ผักคะน้าในแปลงของเรานะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็ได้กินแล้วนะคะเพื่อน เราจะให้เพื่อนดูต้นกระหล่ำดาวนะคะ นี่ต้นกระหล่ำดาวนะคะ อยู่ในแปลงนะคะเพื่อน อันนี้น่าจะเป็น ไม่กระหล่ำดาวก็โคลาบินะคะ อันนี้คือยังดูไม่ออกนะคะเพื่อน แล้วโคลาบีนะคะเพื่อน ข้างล่างก็มี ต้นผักคะน้านะคะ เนี่ย ที่เราโรยๆไว้นะคะ ตอนนี้งอกมาเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ มะเขือเทศของเรา ติดดอกแล้วนะคะเพื่อน มะเขือเทศพันธุ์สีดานะคะ เขาก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งของเราก็ใบบัวบกก็ขึ้นมายึดที่นะคะ ก็มีผักโขมแดงที่เราตัดไปกินบ้างแล้วนะคะ เราก็ปล่อยตอเขาไว้นะคะเพื่อน ไดโนเสาร์เคลนะคะ ไดโนเสาร์เคลต้นเล็กๆเราก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อน ก็เบียดเบียดกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ มีหลายอย่างนะคะเพื่อนก็มีผักเป็ด มีผักบุ้งนะคะ มีต้นหอม เราก็เอาผักบุ้งมาโรยๆไว้นะคะเพื่อน คือเราไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยนะคะ อุ๊ย นี่ตก นี่ค่ะ วันนี้ก็เอาพริก เอ้ย วันนี้ก็เอาสวนผักข้างร้านนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ